ใต้ ผมตายแน่เลย เฮ้ยคนหน้าผมโอ้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาเล่น Bullfrog อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นปืน เอส เอ็ม จี ของภาค Cold War นะมันจะคล้ายๆ Bizon ของภาค Modern Warfare เลยแต่ว่ามันจะโมเดลเก่ากว่านิดนึงนะครับตั้งแต่ไอตัวเก็บเสียงตัวนี้ buff มานะผมเริ่มกลับมาเล่นปืน เอส เอ็ม จี ของภาค Cold War รู้สึกว่ามันยิงดียิงแรงขึ้นเยอะเลยนะครับมาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับบาร์ผมใส่เป็นตัว Reinforce เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นระยะ damage แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นนะครับต่อมามาที่ Under Barrel นะครับผมใส่เป็นตัวช่วยคุมปืนนะครับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยแล้วก็ Muzzle ใส่เป็นตัว Suppressor บวก damage ตัวนี้นะครับคุ้มจริงๆของแต่งอันเดียวนี่บวกหนักแน่นเหลือเกินนะครับแล้วก็กระสุนอันนี้ผมไม่ใส่เพิ่มนะเพราะว่าเดิมๆมันห้าสิบนัดแล้วก็ reload ไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่นะครับผมใส่มาเป็นเล็งเร็วแทนนะครับให้ปืนมันคล่องขึ้นนะครับแล้วก็สต็อกก็เพิ่มความคล่องอีกอันนึงนะครับเป็นเล็งแล้วเดินเร็วขึ้นนะครับแต่จะลบ hip fire ไปซึ่งผมไม่ค่อยได้ยิง hip fire สำหรับปืน เอส เอ็ม จี อยู่แล้วก็มีเท่านี้นะครับของแต่งชุดใหม่ผมให้ปืนนี้ลองมาจาก แม็ก สิบ เลยนะสำหรับปืน Cold War นะครับรู้สึกว่ามันยิงไกลก็ดียิงใกล้ก็แตกเร็วนะครับคุมง่ายด้วยปืนเล่นระยะใกล้กลางสบายเลยครับปืนนี้โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมมาต่อเลยบอกเลยว่าเกมนี้โคตรปั่นนะครับ ท้ายเกมนี่อย่างฮาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ น็อกหนึ่งน็อกสองโอ้โหพกนัดละนัดละน็อก อย่างเข้มผมว่านั่นน่าจะเก็บปืนผมไปว่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือสักกระบอก เฮ้ยมันเหลือ เอช ดี อาร์ ให้ผมเอานี่ไง Bullfrog ไปละเราไปเอารถเล่นกัน ไม่มีคนทำ quest มีโดนละ <laughs> ไปไหนเพื่อน นี่แน่ ยังพอให้เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หน่อยครับเราน่ะเราฆ่าคนนำธงเราน่าจะได้ดูธงเขาด้วยเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย มีรถสวย เอาสิบล้อกัน เอ้า <laughs> ขับรถไปดูทางเลย มาทำไมเขายิงกันเดือดจังวะ เอ๊ะ เอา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  เบาเพื่อนเบา เฮ้ย อย่านะอย่านะอย่าแตกล้อรถนะ รีบๆตายที <laughs> มีคนแช่งผมว่า ใจเย็นนะ <laughs> มีคนแช่งขนาดนี้เหรอ ดูนะ นายจะให้ฉันตายได้อย่างไร บลตี้สองขีด หรือว่า นายก็บลตี้เราเหมือนกัน นี่มันขับรถอะไรมันเร็วจังวะฉันมาแล้ว ว่าแต่นายอยู่ไหนนะเพื่อน โอ้มีโล่ว่ะ ที่มันว้าปะโล่อะ เฮ้ย มันเอามาเชเต้ออกมาฟันเมื่อกี้ไอ้นี่มันเป็นยูทูบเบอร์แน่เลยอุ้ย อูดูท่าควงเด็ โอ้โห เฮ้ยผมต้องเล่นมาเชเต้กับ ไอ้นี่แล้ววะ ไม่ได้วะ ชิเค ไหนลองดิ ดูดิ โอ้โห ท่าควง ยาโล อ่ะ ไปก่อนแล้วกันทนาย <laughs> สักพักเจอระยะไกลไม่ได้ยิง มาแล้วหน่วยพาแตง โอ้ยมองไม่เห็นข้างบน เพราะว่ามันน่าอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้ เฮ้ยมีรถมาว่ะ ควันดำมาเชียว ขับตามไปหน่อย มันจะขับผมจะขับตามคันนี้ไปไม่ว่ามันจะเจออะไรอ่ะในการเข้าโค้งที่เฉียบแหลมของผมจะทำให้ผมขับตามมาทันเฮ้ยมันตีโค้งสวยว่ะทุกคน เราสวยกว่า โดนแล้วโดนระเบิดเข้าไปแล้ว อุ้ยใครไปอีกลูก เข้าไปข้างในแล้ว เอาละ ไม่นะไม่ชอบแบบนี้เลย หายไปแยกกันนินจา อะไรวะ <laughs> มันเพิ่งอยู่ข้างหน้าผมแล้วมันหายไปได้ไงวะ คนอยู่บนนี้ อ้าวมันขึ้นมานี่วะไอตัวนี้แหละเทอริยากิบอย อยากลงไปฟันคนวะ นี่แหละชุดเสื้อเขียวนี่แหละ นี่แสดงว่าผมวิ่งมาถูกทาง อืมอืมฟันหัวแม่ม อุ๊ย ผมตายแน่เลย เฮ้ย เชิงหนาเหลือเกินลูกพี่ ผมไม่ได้เก็บใช่ไหมเฮ้ย ไอ้นี่โดน วิ่งออกไปแล้ว มันรถติดด้วย มืดจัดเลยเมื่อกี้ I can't see shit เฮ้ยคนหน้าผมโอ้ว ยูเยอะไปหมด เงินเยอะจัดเลย ไปใช้ช็อปแป๊บหนึ่ง ทนายอยู่ข้างล่างไปหาแม่งก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า ชอบเลย นี่เงินสี่หมื่นว่ะโอ้รวยเกิน โอ้โหเฮ้ยเห็นเยอะอยู่นะไปนี่ก่อนไป อยู่ชั้นสองโอ้แคมป์ลึกด้วยว่ะ เอายากอยู่เนี่ยตรงเนี้ย โอ้ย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  ดีนะกูขับสิบล้อ มันปั๊มหลอกก่อเสียงมันออก อุ้ยข้างหน้าทิ่มกันว่ะ นี่มีดเวียด ที่มันเห็นผมเหรอ เฮ้ยวับวับวับ งงงงที่นี่งง เล่นอยู่นั่นเลยรถอีเว เห็นกูเป็นกระทิงหรือไงวะเหี้ย ผมเจอคนจะมาเก็บโหลดแน่นอน หน้าผมวิ่งแล้วโอ้โหยิงได้วะ แล้วผมไม่มีสไนยิงไกลก็ไม่ได้อะ ใครเอาสไนออก เฮ้ยติดไอ้เหี้ย ไปแล้วตีนผีเกมมิ่งเอ้ยรถมาวะ แจมระยะนี้ เอส เอ็ม จี ว่าไงผมมีสไนแตกกันเนี่ย <laughs> จริงๆเอาผมเอาผมยังเอา เอช ดี อาร์ มาแม่งแตกไปละ เล่นอะไรของกูเนี่ย เอส เอ็ม จี คือเล่น เอ อาร์ กับเนี่ยกับมีดอ่ะมันพอไปได้นะ เพราะว่ามันจะยิงระยะไกลได้แต่อันนี้หมดสิทธิ์อ่ะเดี๋ยววงดีอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเล่นวงแล้วกันเดี๋ยวเก็บตัวนั้นไว้ยิงวงท้ายวงดีไม่มีสไนเนี่ยวงแบบว่าบนตึกสวยๆแล้วก็ผมเห็นสองตัวแล้วเนี่ยตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยแต่ยิงไม่ได้นะ อ่ะเต็มที่ก่อแตก ลงรูไปละกระสุนน้อยด้วยประเด็นห้าสิบทับหกห้าเพราะไอ้นั่นอ่ะมันจัดโหลดเอาเล่นแบบว่ามาเชเต้กับโล่ผมเลยอยากอยากได้มาถือแค่นั้นเลย หนึ่งตัว เที่ย นั่นแหละต้องผมอยู่ได้ผมต้องเอามันแทน แอร์ไตดักก่อนดีกว่า อืม โอ้ วงสวยงามวงสวยงามสี่คน กระสุนห้าสิบทับสามสองว่ะ นี่แล้วผมจะโยนโทฟี่ไปตรงนี้มันจะปาของใส่ผมไม่ได้ไง โคตรแปดร้อย ไอ คิว แข็งอ่ะกูไม่ออกกูไม่ออกไอ้ไตอ่ะกูไม่ออกไม่ออกกูไม่ออก เฮียเหลือสามนัด บรรลัยแล้วทุกคน ไอ้เฮียกระสุนหมดต้องเอามีดไปฟันเขา <laughs> ไม่น่าถือมีดมาเลย ไอ้เหี้ยสมเพชว่ะ ไอ้เหี้ย ก็เหี้ยเลยตายยังเหี้ย เออ ที่สามด้วยคือเมื่อกี้ตัวซ้ายมันเปิดยิงผมก่อนก่อนผมโดดไปขวาแล้วขวามันก็มันเห็นผมตั้งแต่อยู่ข้างบนแหละคือถ้าตัวซ้ายไม่ยิงอ่ะผมกะเมื่อกี้ผมกะไปนี่ไปเกาะกำแพงแล้วก็ปาตันมันจะได้รู้ตำแหน่งแบบชัวร์ๆป่ะเพราะมันเหลือสตันแค่ลูกเดียวแม่งแต่โดนยิงซ้ายก่อนนะคือของมันไม่เหลืออะไรแล้วมี เอ อาร์ นี่จบละผมบอกเลย